สิ้นสุดการรอคอยครับสำหรับเจ้ายันมาไวโอ test ครั้งสุดท้ายครับก่อนส่ง นะครับ วางแอร์ติดแอร์ ให้ใหม่ครับ ดีไซน์สวยๆครับ เก็บงานจุกจิกให้นิดหน่อยอ่าถ่ายน้ำมันตัวเดิน เปิดฝาตัวเดินอะไรแล้วอ่าเอาเถอะนะ ผมตั้งใจทำแล้วก็มา test รถครั้งสุดท้าย นะครับ จวดจริงๆครับคันนี้ แหม่สภาพเก่านอกกิ้งๆเลยดีกว่า เอาอย่างนี้สภาพนี่เก่านอกกิ้งๆเลยนะครับ ไวปานวอกอ่า ไวปานวอก อย่าให้มันไวกว่านี้เลยมันจะพังหมดครับรถ เครื่องเดินเรียบมากครับ เครื่องเดินเรียบกริบ เจ้าของดูแลศูนย์ตลอดครับ เอาศูนย์เข้ามาเช็คเลยนะครับ เอาช่างศูนย์เข้ามาดูแลนะครับ มีรายการให้ผมดูอยู่ครับตัวนี้ เดี๋ยวจะลอง test สัก วันนี้ก็สักได้จะน่าจะได้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาซ้ำ ถ้าได้ก็ส่งครับ go to เชียงรายครับ อาร์ม เท่ากับ อาร์ พี ซี สี่สิบ เลยนะครับตัวนี้ เรา test กันจริงจังนะครับ ไม่ได้ test แบบ กระล่องกระแลงกระล่องกระแลงมาโชว์เดินนู่นนี่นั่นไม่นะครับ เราขุดนะครับ นะครับ เพราะเราคือกันเองครับ ไม่ได้เปรียบเทียบถึงใครนะครับ อย่าหัวร้อน อย่าหัวร้อนนะครับ กันเองแบ็คโฮเล็กมันเป็นแบบนี้ครับ นะครับ นี่ครับ